สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้
และอาจารย์ท๊อปพยากรณ์ค่ะ
เราก็มาแล้วเหมือนเดิมนะครับนะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ้นะ มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิมนะ สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้กดแชร์ออกไป นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เข้ามากันได้นะขอรับอืม นะเข้ามากันครับนะ นะเข้ามากันได้นะครับนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะเมื่อแชร์แล้วก็ตามกันด้วยชื่อเล่น นะ และตามกันด้วยคำถามนะครับ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นอืม กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์อย่าลืมครับนะ โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วนะ เออ มาครับกดแชร์ออกไป เข้ามากันได้นะครับนะในเวลานี้
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถาม ให้ครอบคลุมระยะเวลา สาม วันนะคะ ดูไพ่ยิปซี เรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษาถามมาข้อเดียวเท่านั้นนะคะ
อืม
ถามข้อเดียวจริงๆ อย่าถามซ้อนคำถามมานะคะ
เข้ามากันได้นะครับนะเร็วๆครับนะ เวลาของเรามีน้อย
ถามถามมาแบบว่า อย่าถามว่า พี่เขาคิดยังไงกับหนูคะ แล้ว เราจะได้คบกันไหมคะ คือที่สองคำถาม
เออ
เนี่ยมีเยอะมากคำถามแบบเนี้ย ความรักอะเว่นเวอร์แบบว่าเอ้ในใจจะถามอะไรดีแบบว่ามีคำถามเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
เออ
จริงๆค่ะไพ่ยิปซี ถ้าดูไม่ว่าจะเป็นศาสตร์อะไรก็ตามอ่ะ ถ้าดูความรักอ่ะ มันไม่พอหรอกคำถามเดียวอ่ะ
อืม
ต้องมาดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะ
อืม
ทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะ ดูไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพค่ะ ดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูนะคะ
อืม
ข้างหน้าไม่ดูสื่อนะคะ ไม่ดูสื่อเทพสื่อวิญญาณ ไม่ดูตัวองค์ตรวจเทพนะคะดูดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะ
ดูด้านหลังนะครับนะดูส่วนตัว
ข้างหน้านี้เราดูยังไงเราบอกไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้นะ
อืม
อาย้ำอีกครั้งหนึ่งกดไลค์กดแชร์ออกไป เพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะ
เราค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามก็เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามกันด้วยชื่อเล่นนะและตามกันด้วยคำถามครับเข้ามากันได้นะขอรับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ
อืม
เร็วแทรกนะอย่าช้านะ นะ
ยี่สิบสามนี่มันมีนัดอะไร โอ้ต้องเลือกตั้งก่อนสิบโมงนะ ตอนสิบโมง
อืม
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แปลกจัง
นะ
บางวันก็เยอะ บางวันก็น้อย ไม่เข้าใจ
นะ ก็นั่นแหละครับนะมันเป็นสัจธรรมความไม่เที่ยงแห่งโลกนะ เข้ามากันได้นะขอรับนะ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ เมื่อแชร์แล้วก็ตามกันด้วยชีแรนนะ และตามกันด้วยคำถามครับนะถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ก็ ใครนะที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวหรือว่าการให้ฤกษ์ยามเกี่ยวกับพิธีการให้ฤกษ์ยามเกี่ยวกับการตั้งร้านใหม่การตั้งศาลหรือการบวงสรวงก็ติดต่อสอบถามกันได้หลังไมค์นะครับเราถามว่าเรามาทำรายการเนี่ย นานหรือยังหลายปีแล้วนะครับนะทำรายการเกี่ยวกับดูดวงเนี่ยทำไมเราถึงมาทำรายการเกี่ยวกับดูดวงในที่นี้
อืม
ก็เพราะว่าปัญหามันก็คือว่า เราเนี่ยเราเราเนี่ยอยากจะช่วยคนแล้วให้ช่วยคนละหนึ่งคำถามหลายๆคนที่มาถามเราก็บอกว่าแม่นแม่นจริงๆนะมาถึงขั้นมาเลย
อืม มารีวิว
นะมารีวิวนะครับมาเรื่อยๆ
มารีวิวให้โดยไม่ต้องขอนะคะ หลายคนมีหมอดูหลายคนนะมี แล้วเราไม่พูดถึงคนอื่นดีกว่า เอาเป็นว่าเราเราไม่ได้ร้องขอพวก
อืม
รีวิวหรืออะไรเลย แต่ว่าเขาก็มีน้ำใจมาบอกกันว่า อาจารย์เนี่ยที่ดูดูกับอาจารย์ไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรเงี้ย แม่นค่ะอาจารย์หนูหาทองเจอแล้วหนูแบบ
อืม
อะไรนะวันก่อนก็อะไรนะ
อืม อืม
มีสาวสองมา ขอเช่าห้องแล้วค่ะ อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
อืม อาจารย์ดูไว้ว่าจะมีผู้หญิงหรือสาวสองมาใช่จริงๆค่ะ
อืม
มีสาวสองมา ภายในสองวันสามวันแล้วน่ะ
ครับก็เข้ามากันได้นะครับนะ
แล้วมันแปลกแล้วดูสามวันนะคะ แล้วก็ไม่เกินสามวันนะมันเกิดเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆ
นะ
อืม
เข้ามากันได้นะขอรับ เอาละ นะก็หลายหลายหลายคนน่ะชอบถามพวกเราประจำว่า อาจารย์เมื่อไหร่หนูจะรวยอย่างเงี้ยคำถามที่อยู่ในใจบางคนก็บอกว่าแอบชอบเพื่อน
อืม
อย่างเงี้ยผมก็เลยบอกหลายๆครั้งหลายๆครั้งว่าแอบชอบอ่ะกับเข้าไปให้เขารู้ว่ามันไม่เหมือนกันนะการที่เขารู้เนี่ยมันจะดีกว่าอ่ะพูดตรง
อะไรไม่เหมือนกันรู้ป่ะ
เออ
ความรู้สึกของคนแอบชอบอ่ะเขาเขาเรียกอะไร ถูกแอบชอบกับถูกมาชอบข้างเดียวอ่ะ เหมือนกับว่าอ่ะสมมุติอาจารย์โอเป็นแบบผู้หญิงใช่ป่ะแล้วอาจารย์ท็อปเนี่ยมาแอบชอบอาจารย์โอเฮ้ยเราก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ท็อปชอบไงนึกออกไหมเราอาจจะเฉยๆหรือว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่ของเราเราไม่สนใจเขาดีกว่าเรา
อืม อืม อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาชอบเราหรือเปล่าหรือไม่ชอบอะไรยังไงแต่ว่า
อืม
ถ้าอาจารย์ท็อปเกิดได้บอกมาบอกอาจารย์โอมาว่าเนี่ยอาจารย์ท็อปชอบอาจารย์โอนะ
อืม
อย่างน้อยอ่ะมันต้องมีเกิดอาการหวั่นไหวบ้างหรือถ้าไม่ชอบเลยก็จะได้รู้เลยว่ารังเกียจหรือว่าชอบก็เราเราจะได้ใจตรงกันแล้วเอ้ยเราก็ชอบเหมือนกันนะ
เออ อืม
จะได้รู้ไปเลยไงจะได้ไม่เสียเวลานะคะ
อืม ไม่งั้นมันเสียเวลายาว
คือ ชีวิตคนเราเนี่ย
มันสั้นนะ
มันสั้นจะมีแฟนทั้งทีอ่ะอย่าไป
อืม เสียเวลาเออ
กล้าตอนแบบอายุห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
ฉันจะแบบโอ๊ยรถโดดขบวนสุดท้ายฉันไม่รอละ
เออ
นี่บางคนสามสิบกว่ายังว่าแก่ตัวเองแก่แล้วเกินเกินอะไรแล้วไม่เกินค่ะ
มันไม่เกินนะอ่ะ
สี่สิบห้าสิบเขาก็มีกันได้นะคะแต่ว่าขอให้รีบแล้วกันเพราะว่าบางคนบอกโอ๊ยไม่รีบเราไม่รีบร้อนผ่านไปสิบปีอ๋อเรายังไม่รีบ
เออนะ อืม ไม่ได้ไม่ได้เรื่องนะครับนะ ดูอาการแล้วนะ
อะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
เพื่อนเขาแต่งงานมีลูกโตวิ่งกันไปนะเออ
นะ ก็เหมือนเดิมครับนะ เข้ามากันได้ครับนะ ในตอนนี้
บางคนอีกค่ะถามเรื่องลูกอันนี้เราก็ไม่ดูข้างหน้าแต่เรารับดูส่วนตัวนะคะ
เออ อืม
ถามว่าจะมีลูกหรือยังบางทีก็เป็นความทุกข์ของคนที่แบบคู่สามีภรรยาที่แบบว่าแต่งกันมานานทำไมไม่มีลูกสักที
อืม
เพื่อนอาจารย์ท็อปดูดวงอาจารย์ท็อปกี่คบกันกี่ปีนะ
หกปี
แล้วพอพอพอเขาเขาอยู่ด้วยกันเฉยๆใช่ไหมเขาอยู่ด้วยกันเฉยๆ
อืม อืม
แล้วคราวเนี้ยพอผู้หญิงเขาท้องเนี่ย
อืม
เขาไปจดทะเบียนกันตอนไหนนะทอมตอนมีลูกแล้วหรือว่าตอนท้อง
น่าจะก่อนท้องอะแหละ
อ๋อ
อืม
เออนั่นแหละเขาก็มีเหมือนกับประมาณว่าเหมือนโอ้อืมไม่ใช่ว่าเขามีลูกแล้วเขาไปจดทะเบียนเหรอ
เฮ้ยเขาจดก่อนก่อนไอ้นี่แล้วอยู่ตั้งแต่ปีแรกแล้วจดทะเบียนกันไปแล้ว
เหรอ อ๋อเหรอ
เออ
จดทะเบียนเฉยๆแล้วไปอยู่ด้วยกัน
อืม
เขาก็ว่าเอ๊ะทำไมหกปีแล้วยังไม่มีลูกเลย
คือเขางงไง
อาจารย์เขาก็จะแนะนำวิธีขอลูกให้ไปขอที่ไหนอะไรยังไงมาดูส่วนตัวสิคะมีค่าครูนะคะ
นะ
ทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะ
เออ
ดูดูฟรีกันมาเยอะแล้วเสียเงินให้อาจารย์บ้างก็ได้นะคะ
นะ เข้ามากันได้นะครับหลังไมค์
ดูกับอาจารย์หน่อยนะคะมาดูอาจารย์บ้าง
คือรายการของเราเนี่ยทำมาเนี่ยมันหลายปีก็น่าจะหลายปี น่าจะยุคแรกๆของไลฟ์สดเลยนะรายการของเราทำกันมาเนี่ย
คืออาจารย์โออาจารย์ท็อปเนี่ยทำไลฟ์สดใน
อ่ะหมดเวลาพอดี
ปี ตั้งแต่ปีแรกที่มันทำเหมือน
ทำไลฟ์สดได้อ่ะ อืม
เอ่อ Facebook จะเปิดให้ทำรายการสดอะตอนนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม ไลฟ์สดธรรมดาเนี่ยแหละอืม
เหรอ
เออ อ่ะไปแล้วนะครับนะ หมดเวลาละอืมหมดเวลาละนะ
ถ่ายทอดสดอะอะไรอย่างนี้ อืม
ไปแล้วครับ อืม